สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดพารวย วันนี้จะมาแนะนำหวยลาว หวยลาววันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะมาวิเคราะห์ตัวเลขกันนะคะ สิบสี่ทับเก้าทับหกห้า รัฐบาลลาว วันที่สิบสองลาว ผลคือ เก้าหนึ่งเก้าทับ เอ้ย หนึ่งเก้านะคะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หวยลาวกันค่ะ หวยลาวเด่นศูนย์นะคะ วันนี้ เด่นศูนย์ รูดศูนย์ สามตัว ได้แก่ เก้าแปดศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ เก้าสองศูนย์ แล้วก็ เก้าศูนย์ศูนย์ แปดสองศูนย์ แปดเก้าศูนย์ สองตัวบนสองตัวล่างนะคะ บนล่างบวก บนล่าง จับคู่ได้ ศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ เก้าศูนย์ กลับหัวค่ะ จากเก้าเป็นหกศูนย์นะคะ กันไว้ค่ะ สำหรับ เอ่อ หวยลาววันนี้นะคะ ฟันไปที่ศูนย์ค่ะ เท่ากับ เก้าศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นแอดมินหวย หวยของแอดมินนะคะ หวยแอดมินคำนวณเองค่ะ คำนวณเอง ใครชอบก็ตามนะคะ ใครชอบก็ตาม เอ่อ แคปได้เลยนะคะ ใครชอบก็แคปได้เลย ต่อไปเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านอื่นบ้างนะคะ อาจารย์ หวยลาวของแม่สุรี เอ่อ สำนักนี้ก็เป็นที่จับตามองเหมือนกันนะคะ สำหรับหวยแม่สุรี แม่สุรีนี่จะเข้าเกือบทุกงวดนะคะ เกือบทุกวันเลยค่ะ ลาว สิบสี่ทับเก้าทับหกห้า แม่สุรี สุรี แม่สุรีฟันแปด ลูดแปดค่ะ ฟันไปที่แปดศูนย์ ตรงกับของแอดเลยนะคะ แล้วก็แปดหนึ่งค่ะ แปดสอง แปดสาม สี่ตัวนะคะ สี่ตัว หกศูนย์ แปดหก เด่นสุด เด่นสุดก็คือ แปดหกค่ะ มีตรงใจบ้างไหมคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ หวยลาวของแอดท่านต่อมาก็คือ แอดเอื้อยลานะคะ ลาว แอด เอื้อยลา คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แม่นเรื่องหวยลาวนะคะ คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แม่น วันนี้ เขาให้เด่นศูนย์เหมือนของแอดมินเลยค่ะ เด่นศูนย์ ลู่ศูนย์เหมือนกันเลยค่ะ สี่ตัว ให้ หก สอง ศูนย์ แปด สองตัว ศูนย์ สอง ศูนย์ หก หก สอง ศูนย์ แปด เรียกง่ายๆก็คือเอาสี่ตัวมาวินกันนะคะ สี่ตัวเนี้ย วินกันเข้าไป การเล่น การเล่นหวยลาวที่ จะลดความเสี่ยงก็คือการลูด ลูดแล้วจะรอดนะคะ ลูดศูนย์ไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะออกศูนย์อะไรอ่ะ เราก็มีความเสี่ยงน้อย ยังไงก็มีกำไรอะค่ะ อันนี้เป็นของ แอดเอื้อยลานะคะ แม่นแม่นค่ะ แอดมิน นำมาฝากให้กับทุกคนนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ หวยลาวท่านต่อมานะคะ เป็นของ แอด โอย ไม่รู้แอดมินพูดชื่ออ่านชื่อถูกหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ วันที่ สิบสี่ทับเก้าทับหกห้า นะคะ ลาวให้เด่นเด่น มาถึง สองตัวนะคะ ให้เด่น สองกับเก้า โอ้มันต้องเลือก ว่าจะรูด ตัวไหน เลือกมาสักตัวก็ได้ค่ะ ว่าจะรูดสองหรือรูดเก้าเออใครชอบสองก็รูดสองนะคะ ใครชอบเก้าก็รูดเก้าค่ะเออสองตัว เขาให้ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองเจ็ด ถ้าเป็นเก้าก็จะเป็นเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด แต่แอดมินชอบเก้าค่ะ แอดมินชอบเก้าเพราะวันจันทร์ที่แล้วมันเก้าบนเก้าล่าง สัปดาห์นี้น่าจะมาเก้าอีกเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ลองเลือกเอานะคะว่าใครชอบสองหรือใครชอบเก้า รูดเลยค่ะ รูด เก้า ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ สำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ ก็ ขอบคุณที่ติดให้การติดตามรับชมช่องหวยลาว เออลืมเขียนลาวค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะงงว่ามันหวยอะไรรัฐบาล ไทยหรือว่าลาว ท้ายคลิปก็สวัสดีค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ